แนะนำพระเครื่องหลวงปู่หมุน สวัสดีครับผมกอบดาวเทียมจากช่อง KK Amulet นะครับหลังจากที่ได้กลับไปทำบุญที่วัดบ้านจานนะครับเพิ่งได้ขึ้นมาทำงานต่อนะครับที่กรุงเทพนะครับพันทิพย์งามวานชั้น3นะครับก็ได้เช่าพระชุดหนึ่งนะครับจากเพื่อนๆพี่หลายๆท่านนะครับที่ส่งเข้ามาทั้งทางออนไลน์นะครับ inbox หรือว่านำมาแบ่งปันกันหน้าร้านนะครับวันนี้เราได้พระองค์ไหนรุ่นไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเรามาอัปเดตกันนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ่ะเราไปดูองค์แรกกันเลยนะครับอย่างนี้เรียกว่าล็อกเก็ตเจริญลาภปี 42 นะครับจำนวนการสร้าง 999 องค์นะครับก็จะมีทั้ง 2 พิมพ์นะพิมพ์ใหญ่กรรมการแล้วก็พิมพ์เล็กแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้สวยๆพิมพ์เล็กนะครับรับเช่าที่ราคา 40,000 ถึง 50,000 บาทนะครับในสภาพสวยๆนะครับ อ่ะองค์ต่อไปครับ เป็นเสมาสมปรารถนานะครับองค์นี้ก็อุเซียนนะครับแบบนี้ก็ 20,000 ถึง 25,000 บาทนะครับ ต่อไปเป็นพระผงนั่งตั่งนะครับแบบนี้รวมทองก็ 10,000 บาทบวกลบครับแล้วก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่แต่ว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมในสายเหมือนกันนะครับแบบนี้เหรียญด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่ารศ218นะครับมีทั้งเนื้อเหล็กน้ำพีแล้วก็เนื้อทองทิพย์นะครับแบบนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับจะมีการต่อโค้ดด้านหลังแล้วก็มีหมายเลขดังภาพนะครับสวยๆนะครับทีมงานรับเช่าให้ตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 130,000 บาทนะครับถ้าในสภาพที่ผมเช่ามาแบบนี้นะครับหย่อนสวยก็ 5,000 ถึง 70,000 บาทนะครับอยู่ที่สภาพด้วย นะครับอ่ะเรามาดูเครื่องรางกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะเป็นนี่ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองนะครับแบบนี้ 5,000 บวกลบครับ เป็นแบบนี้ครับเป็นประคำปากองศาแต่แบบนี้ไม่มีหัวขุนนะครับนะถ้ามีหัวขุนเนี่ย 12,000 บาทถึง 15,000 บาทครับแต่ถ้าไม่มีหัวขุนแบบนี้นะครับเป็นเม็ดประคำไปเปื่อยก็หลักพันไปปลายนะครับ 7-8,000 แล้วก็เครื่องรางอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นเครื่องรางหายากแบบนี้สร้าง200ผืนนะครับเรียกว่าพยัญนางกวักเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับเป็นแบบมือหลวงปู่ปั๊มนะครับเป็นปูนแดงปั๊มแบบนี้นะครับก็สวยๆนะครับเช่าที่ 35,000 บาทถึง 45,000 บาทครับ เรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับก็จะเป็นเหรียญสภาพใช้ทั่วไปนะครับเป็นหมุนเงินหมุนทอง 2-3 พันนะครับสวยๆก็ 4-5 พันนะครับเหรียญตอกหนึ่งนะฮะรุ่นแรกแบบถ้าสวยๆนะครับสตาร์ทให้ 50,000 บาทถึง 70,000 บาทนะครับถ้าดังในภาพแบบนี้ย้อนสวยเนี่ยก็ 30,000 ถึง 40,000 บาทครับนะอยู่ที่สภาพด้วยนะครับนะต้องอธิบายเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็เหรียญเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับนี่เป็นเหรียญใหญ่แบบนี้ก็นะครับราคา 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับสวยๆ อ่ะเรามาดูพระกริ่งกันนะครับนะอันนี้เป็นพระกริ่งนี่เป็นพระกริ่งสมปรารถนาปี 43 ออกวัดเสาลำใหญ่นะครับแบบนี้สร้าง 500 องค์หรือ 500 คู่นะครับนะจะมาพร้อมกันนี่แบบนี้ก็นะถ้ามาสวยๆพร้อมกล่องนะครับก็สตาร์ทให้ 35,000 บาทถึง 40,000 บาทนะครับ นะ แล้วก็จะเป็นพระกริ่งเนื้อเงินชินบัญชรนะครับแบบนี้สร้าง 199 องค์นะครับพิธีรวยทันใจออกวัดป่าหนองลมปี 43 นะครับแบบนี้ก็จะมีการต่อหมายเลขตรงก้นดังในภาพนะครับนี่สวยๆสตาร์ทให้ 60,000 บาทถึง 80,000 ครับยังอยู่ที่พระกริ่งนะครับนี่พระกริ่งรุ่นนี้ก็เป็นพระกริ่งที่ ออกวัดสุทัศน์นะครับแล้วก็เป็นพิมพ์พระที่หล่อโบราณคลาสสิกนะครับน่าจะล้อพิมพ์มาจากพระกิ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับเป็นต้นฉบับของพระกิ่งที่วัดสุทัศน์แบบนี้เนี่ยนะครับสวยๆนะครับก็สตาร์ทให้ที่ 12,000 บาทถึง 15,000 บาทนะครับนี่ตรงก้นก็จะมีจานแล้วก็หมายเลข นะครับยังอยู่ที่พระหล่อนะครับนะแบบนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่หมุนนะครับรุ่นรวยทันใจปี 43 นะครับเนื้อนวะโลหะแบบนี้จะมีหลากหลายเนื้อนะครับวันนี้ได้เช่าเนื้อนวะมาราคาสวยๆนะครับตรงกลางสตาร์ทให้ที่ 55,000 บาทถึง 60,000 บาทครับ อ่ะก็จะมีย่อยๆนะครับนี่แบบนี้เป็นเหรียญวัดซับนะครับเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับพ่อกลวยหรือว่าแล้วก็แบบนี้เป็นเหรียญพุทธนิมิตราคาใกล้เคียงกันนะครับนะทองแดงแบบนี้ก็อยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 บาทครับนะอ่ะมาที่เหรียญรวยๆครับนี่แบบนี้ก็สภาพใช้นะครับก็เช่ามาที่ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับสวยๆก็ 4,000 ถึง 5,000 บาท นี่ เหรียญนารายณ์ทรงครุฑครับเจริญลาภปี 42 นะครับนี่เนื้อทองแดงแบบนี้เป็นเหรียญอาร์มนะครับเป็นโค้ดคณะ7นะครับแบบนี้ก็ 6,000 ถึง 7,000 บาทสวยๆก็ถ้าสวยมากๆนะครับก็ยินดีรับเช่าที่ 8,000 ถึง 10,000 บาทครับ นี่จริงๆก็ได้เช่าพระบูชาหรือเครื่องรางบางส่วนด้วยนะครับแต่ว่า นำไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับก็เลยไม่ได้นำมาอัปเดตราคาก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะใครมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนคิดถึงผมนะครับกรอบดาวเทียมครบจบที่นี่ที่เดียวแน่นอนนะครับจะเช่าให้เช่าปรึกษาเทิร์นแลกเปลี่ยนนะครับเอาว่าทุกรูปแบบอย่าลืมนะครับกับแนะนำพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ จบจวบ